ครับ เข้าเกียร์ไม่ได้นะครับผมก็เลยรื้อปั๊มออกมาดูนะครับเป็นปั้มคลัชบนนะครับตัวนี้ เหยียบลงไปแล้ว จมนะครับต้องใช้เท้างัดออกมานะฮะ ก็เลย ตัวบนนี่แหละ เราถอดออกมาดูครับ เราจะ มีปิ้นล็อกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ซ่อมเองที่บ้านได้นะครับแต่ว่า ต้องมีอุปกรณ์นิดหนึ่งนะครับ ปิ้นล็อกตัวนี้นะครับ เราก็ใช้ คีมหุบนะครับเป็นตัวหุบออก มันจะมีคีมหุบกับคีมถ่างนะฮะ แต่ของผม ลืมมาวันนี้นะฮะ ดูซิจะออกไหม แข็งมากนะฮะ ได้นะฮะ นี่ฮะ งัดนี้เลยนะครับระวังมันกระเด็นหายนะฮะตัวนี้ กระเด็นแล้วหาเจอยากครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นลูกสูบนะฮะ ต้องเคาะออกมานะครับ นี่ เดี๋ยวผมไปเคาะที่มันแน่นๆหน่อยดีกว่า ก็รื้อมาแล้วนะฮะก็มี เป็นรอยไหม้นะครับ ถ้าเป็นอู่เนี่ยเขาจะแนะนำให้เปลี่ยนนะฮะ น่าจะเปลี่ยนยกกระบอกนะฮะถ้าเป็นอู่ อันนี้ซ่อมเองก็เลย ผมจะลองไปเปลี่ยนแค่ชุดนี้ก่อนแล้วไม่ก็เฉพาะลูกยาง ซึ่งมีอยู่2ตัวนะฮะ สปริงตัวนี้ก็อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ นะฮะ ลักษณะนี้ นะครับ ตอนออกนี่คือแน่นมากเนื่องจากมันคราบสกปรกนะครับ น่าจะอายุการใช้งานนานแล้ว ครับลืมบอกไปนะครับนี่เป็นปั๊มเบรกไอ้ปั้มคลัชของ มาสด้าไฟเตอร์ นะฮะ เดี๋ยวตัวล่างผมยังกังวลอยู่เลยว่าจะต้อง เปลี่ยนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้ออะไหล่ตัวนี้มาเปลี่ยนก่อนนะฮะเดี๋ยวเขามาดูตอนประกอบแล้วกันนะตอนถอดผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เราจะงัด ลูกยางออกนะฮะ นี่ครับจะใช้ไขควงเล็กๆเนี่ยงัดออกเลยนะฮะเวลาใส่ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ เนี่ยไม่ต้องกลัวมันขาดนะฮะมันค่อนข้างมีความยืดหยุ่นพอสมควรนะฮะ แต่เวลาทำความสะอาดนี่ ถ้าเราจะใช้ กระบอก ตัวลูกสูบตัวนี้ตัวเดิมเนี่ย เราก็อย่าให้มันเป็นรอยนะครับเราก็ค่อยๆขัดออก น่าจะเป็นคราบ ตะกันนะครับ ค่อยๆขัดออกเนี่ยครับ ล้าง น่าจะได้อยู่นะฮะผมดูแล้ว แต่ถ้าใครมีตังก็ เปลี่ยนทั้งปั๊มเลยก็ง่ายฮะตัวนี้ถอดเปลี่ยนเลย น่าจะไม่แพงนะปั๊มคลัตช์น่าจะไม่เกิน พันพูดง่ายเอา <laughs> แต่ถ้าเปลี่ยนแค่ลูกยางก็ประมาณ อาจจะถึง100หรือเปล่าไม่รู้นะเฉพาะชุดนี้นะตัวนี้น่าถ้ารวมกันแบบนี้น่าจะถึง100น่าจะเกิน100อยู่นะ แต่เฉพาะตัวนี้เนี่ย มาแค่นี้นะไม่ถึง100นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนลองเปลี่ยนแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อะไรก็ไปซื้อมาแล้วนะครับ เนี่ย ไปที่ร้านก็ได้มาทั้งชุดแบบนี้ครับแบบนี้ นี่ครับ นี่ทั้งชุด แต่ผมดูแล้วเนี่ยสปริงเนี่ย เทียบอันเก่าแล้วฮะ สั้นกว่ามากเลยผมจะใช้สปริงตัวเก่า นะ แถมกระบอกเนี่ย น่าจะเป็น ผมน่าใช้ตัวที่ผมขัดเอาดีกว่าดู ยังเอี่ยมอยู่เลยนะฮะตัวนี้ นะเดี๋ยวผมจะถอดเอาแค่ลูกยางก็พอเพราะว่า เฉพาะลูกขายเฉพาะลูกยางที่ร้านเนี่ยหมดอีกไม่รู้ว่าเป็นการตลาดหรือเปล่า นะ ตอนนี้200กว่าบาทนะ200 บาทพูดง่าย200 บาทถ้วน นะของแท้เขาบอกถ้าของเทียม อีกราคาหนึ่งก็คือไม่ใช่ของเทียมหรอกของถูกเนี่ย150 บาท ผมก็เลยเอาของแท้ไอของราคา200มาเลย เพราะว่าปกติทั่วไป อะไร พวกประเก็นก็ยี่ห้อนี้มันก็จะน่าใช้ดีอยู่นะครับ ผม ส่วนสปริงผมจะใช้ตัวเดิม ลูกสูบเบรกก็ใช้ตัวเดิมนะฮะเปลี่ยนแค่ ลูกยางนะครับผม อันนี้ใช้ผ้าขัดออกก็ออกแล้วนะครับส่วนกระบอกเบรกนะฮะกระบอกคลัตช์เนี่ย ข้างในเนี่ยผมใช้ กระดาษทรายขัดนะครับกระดาษทรายละเอียดนะครับ กระดาษทรายม้วนเป็นวงกลมแล้วก็ขัดเอา นะขัดนิดนึงน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ประกอบนะครับ ก็เคาะเทสดูนะครับ ป๊อกๆดู เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกนะครับ อย่าขาดนะลูกนะ ถ้าขาดอีกผมก็ซวย ต้องค่อยๆออกอย่างนี้ครับ ออกมาแล้วโอ้ เทียบกับของเดิมนะฮะ ไม่ได้เลยนะครับ นี่ ไม่รู้จะใส่ได้ไหม ของเดิมแบบนี้ มากับรถใหญ่ผิดกันนะฮะ ดู สงสัยผมต้องใช้กระบอกของมันแล้วมั้ง ตัวนี้ไม่น่าได้แล้วฮะ มาคนละร่องนะฮะ เสียหายเลยนะฮะ ตัวนี้เพราะตัวนี้มีร่องกลางอยู่ ส่วนตัวเนี้ยไม่มี นะพอจะเอามาใส่มันก็ไม่ได้อีก น่าจะติดด้วย ไม่น่าเลย อ่ะ ตกลงใส่อันเดิมนะฮะ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่เลย โอ้แต่สปริงผมก็ใช้ตัวเก่านะฮะ กระบอกเบรกสงสัยต้องใช้ตัวใหม่ละ ตรงนี้เราก็จุ่ม ชโลมน้ำมันก่อนนะฮะน้ำมันเบรกก่อน เข้าไป ไม่มีแหวนมาให้ใช่ไหม ต้องระวังนิดนึงนะครับตอนประกอบสปริงนะ อย่างนี้นะฮะ ถูกต้องนะ นี้ โอ้ ได้ไหมฮะ ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องใจร้อน เดี๋ยว ลูกยางข้างในมันจะ ผมใส่ไปอย่างนี้เลย นี่นะฮะ สปริง เข้ากันไหม ดีนะฮะ ทำคนเดียวนี่ยากนิดนึงนะฮะถ้ามีใครมีปากกาจับชิ้นงานก็ได้เลยนะฮะ เสียดายของเก่า นี่ก็ ใส่จระบีด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะ เป็นสนิมนะฮะ ใส่เข้าไปในนี้ด้วย ไม่มีฝาครอบนะถอดออกมา ตรงนี้ไม่มีลูกยางครอบลูกยางกันฝน ก่อนประกอบก็เทสข้างนอกดูก่อนนะครับ ใส่น้ำมันเบรกลงไปแป๊บนิดนึงครับ ลองเทสดูนะครับ โยกดู เทสดู ก็ ไล่เป็นจนกว่าน้ำมันจะ มีแรงดันนะฮะ ก็ควรระวังในการประกอบพวกปั๊มเบรกพวกนี้ก็คือการหมุนใน น็อต นะฮะแป๊บหัวแป๊บน้ำมันเนี่ยครับ เราควรจะใช้มือหมุนเข้าไปก่อนนะครับ หมุนเข้าไปให้สุดเลยไม่ควรใช้ประแจในการหมุนนะใช้มือหมุนไปสักรอบสองรอบก่อนนะครับ ถ้าใช้ประแจเลยบางทีมันปีนเกลียวเราอาจจะไม่รู้นะเคยเจอมาแล้วนะครับ เราหมุนไปให้สุดอย่างนี้ไว้ก่อนแล้วเราจะประกอบ ขาเหยียบข้างในนะครับ นี่ฮะอุปกรณ์ก็มีนี่ พินล็อกแบบนี้ถอดยากมากเลยนะ มาดูครับ ตัวข้างในมีน็อต2ตัวนะฮะตอนนี้ควรจะ เบอร์12นะครับ ควรจะใช้ไอ้ ประแจ บล็อก เบอร์12จะง่ายที่สุดเลย ถ้าประแจแหวนปักตายนี่หมดสิทธิ์นะช้า ลำบากนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นการไล่ลมเบรกนะครับ ไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆ เหยียบ เหยียบแล้วก็ คลายออกนะ ย้ำ น่าจะได้แล้วนะฮะเพราะว่าเหมือน ขาเบรกด้านล่างขยับแล้วนะฮะ เหยียบ เดี๋ยวขอไล่ลมอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ น่าจะ ถ้าติดเครื่องแล้วเข้าเกียร์ได้เข้าเกียร์ถอยได้ก็ข้างล่างก็ไม่ต้องไล่ก็ได้นะฮะ นะครับ โอเคครับผม ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับไล่ลมแค่ตัวบนนะฮะแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็เข้าเกียร์ถอยดูปรากฏว่าใช้ได้แต่ก็ลองใช้ไปก่อนนะบางทีมันอาจจะ ใช้ไปสักพักมันอาจจะเข้าเกียร์ไม่ได้แต่ถ้าเข้าได้ก็ข้างล่างก็ ปั๊มล่างไม่ต้องไล่ก็ได้นะครับแต่ ผมคิดว่ารอบนี้ผมจะไม่ไล่ ปั๊มข้างล่างจะไม่ไล่ไล่แค่ ปั๊ม เบรกตัวนี้ก็พอนะ แป๊บตัวนี้ก็พอนะครับ ก็ลอง ใช้ไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ปิดฝาก่อนนะฮะ มันเบรกที่มันไหล เยิ้มลงไปข้างล่างเนี่ย จากการไล่ลมเมื่อกี้ ก็เอาน้ำเปล่านะครับมา ล้างเลยนะฮะ ล้างออก นี่นะฮะ กัดสีรถ แต่ถ้า นี่ก็ ซึมแล้วก็กัดนานมากเลยนะฮะดู <laughs> แต่รถผมมันเก่าแล้วนะครับ ก็ ดูแลเท่าดูแลได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ เข้าได้